ป้งรู้สึกแปลกใจกับท่าทีที่หลีกเลี่ยงของทุกคน เธอมองเก้าอี้ตัวนั้น มันดูเก่าไปบ้าง แต่ก็ดูไม่มีอะไรพิเศษ ข้างหลังเธอมีอะไรแปลกๆเหรอ แป้งถาม แต่เพื่อนร่วมห้องกลับเงียบ เวลาผ่านไปถึงคาบสุดท้าย แป้งที่ไม่มีทางเลือกจึงเดินไปนั่งบนเก้าอี้ตัวนั้น ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ บางคนกระซิบกระซาบกันเหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง นี่มันก็แค่เก้าอี้ธรรมดา แป้งพึมพำกับตัวเอง แต่ทันทีที่เธอนั่งลง เธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกไหลผ่านขึ้นมาจากไม้เก่าๆ บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอย่างน่าประหลาด แม้กระทั่งเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างยังดูเหมือนหยุดไปชั่วขณะ หลังเลิกเรียน เพื่อนร่วมห้องส่วนใหญ่รีบเก็บของแล้วออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ราวกับพวกเขาไม่อยากอยู่ในห้องนั้นนานเกินไป มีเพียงแป้งที่ยังคงนั่งจัดกระเป๋าอยู่คนเดียว ในขณะที่เธอกำลังจะลุกขึ้น เก้าอี้กลับส่งเสียงเอียดอาดเหมือนมีแรงกดทับเพิ่มขึ้น เธอหันกลับไปมองแต่ไม่พบอะไรผิดปกติ เธอขมวดคิ้วก่อนจะเดินออกจากห้องโดยไม่คิดอะไรมาก กลางดึกคืนนั้น